ตำรวจภูธรพัทยาปิดถนนพัทยาเหนือมุ่งหน้าออกถนนสุขุมวิทสกัดจับรถยนต์ Honda Accord แล้วก็รถยนต์ Honda City ป้ายแดง หลังจากที่รับทราบแจ้งว่ามีกลุ่มคนร้ายลุมทำร้ายชาวต่างชาติก่อนขึ้นรถยนต์ 4 คันแล้วก็หลบหนีไป ตำรวจใช้เวลากว่า 30 นาทีนะครับเกลี้ยกล่อมจนคนร้ายยอมเปิดกระจกลงมาจากรถ พบนายจาเน็กคีซอลชาวเอสโตเนียถูกคุมตัวอยู่ที่เบาะด้านหลังถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ ส่วนคนร้าย 3 คนคือนายอเล็กซานเดอร์ ทูจิโร่ชาวเปรู นายเซอร์เก อิโรฮินชาวรัสเซีย และนายวรวัฒน์อัศวะเดชาพงศธรหรือโจอี้ถูกจับกุมได้พร้อมรถยนต์ 2 คัน ภายในพบหมวกไหมพรม เครื่องช็อตไฟฟ้า เงินสด ยาสลบ เครื่องตัดสัญญาณโทรศัพท์ และโคเคนจำนวนหนึ่ง พลตำรวจตรีคัชชาธาตุศาสตร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเปิดเผยว่าเบื้องต้นทราบนะครับว่านายจาเน็กซึ่งเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้เสนอขายห้องพักหรูในหาดจอมเทียนให้กับนายอเล็กซานเดอร์ในราคา 4 ล้านบาทโดยจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วแต่นายจาเน็กกลับไปซื้อเป็นชื่อของตัวเอง เมื่อถูกทวงถามกลับถูกนายจาเน็กบ่ายเบี่ยงและขู่ฆ่า และยังประกาศขายห้องเตรียมหนีกลับประเทศอีกด้วย นายอเล็กซานเดอร์จึงว่าจ้างนายวรวัฒน์ซึ่งเป็นอดีตทหารอากาศกับนายเซอร์เก้ชาวรัสเซียอีก 3 คนที่หลบหนีมาอุ้มตัวนายจาเน็กเพื่อนำไปฆ่า แต่ว่าภรรยานายจาเน็กเห็นเหตุการณ์จึงเข้าแจ้งความจนตำรวจสามารถช่วยเหลือไว้ได้ ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนี่ยวและซ่องโจรส่วนผู้ต้องหาอีก 3 คนที่หลบหนีพบว่าได้รถจักรยานรถยนต์ ได้จอดรถยนต์ไว้ที่ย่านพัทยา